เชิญ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า วันนี้ป้านงจะมาทำน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะเจ้า มันจะออกรสชาติมันๆ เน่อ เปื้อนๆ เกยทำกั๋นก่อเจ้า ป้านงจะลองทำหื้อดูเน่อ แต่ป้านงเกยทำแล้วเจ้า เกยทำหลายเตื้อละ นี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เจ้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตี้เฮาซื้อมานั่นแหละ ตี้ซื้อมากิ๋นๆ เล่นเนี่ยเจ้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์หนึ่งถ้วย แล้วก็มี อันนี้พริก พริกตี้มันเผ็ดๆ หน่อยเน่อ พริกอะหยังก็พริกจินดาดิบนะกะ แล้วก็อันนี้พริกหยวกเจ้า สูนกั๋น อันนี้คือพริกหยวกตี้เผาแล้วนะเจ้า เผาแล้วก็เอามา เอาเปลือกดำๆ มันออก อันนี้ก็ไอ้หอมแดงเจ้า อันนี้ก็หอมขาวเจ้า หอมขาว หอมแดง พริกสองอย่างเนอะ พริกหยวกกับพริกจินดาเจ้า พริกมีสองแบบ ถ้าเฮาใส่ก้าพริกหยวกอย่างเดียวมันจะบ่เผ็ด นี่นะ แต่ถ้าเฮาใส่ก้าอันนี้อย่างเดียวมันก็จะเผ็ดนักเกินไปเจ้า เนี่ยมันก็บ่มีหยังนักเจ้า ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกลงไปเนาะ ใส่พริกเน่อเจ้า นี่นะ พริกจินดานี่นะ ใส่พริกลงไป เอาสองแบบเนาะ มันจะบ่ได้บ่เผ็ดนัก ใส่พริกจินดาไป แล้วก็ใส่พริกหยวกไปเจ้า พริกหยวกไป ถ้าเฮาตำบ่เผ็ดเลย มันก็จะมันๆ น่ะ มันออกมันๆ น่ะเจ้า มันก็จะเลี่ยนๆ หน้อย เฮาจะเอาเผ็ดหน้อยนึ่ง ป้านงนะ แต่คนบ่ชอบเผ็ดก็บ่ต้องใส่นักเน่อ ใส่หอมแดงเน่อเจ้า หอมแดงกับหอมขาวเจ้า หอมแดงกับหอมขาวก็เผาแล้วนะ เผาแล้วก็เอามาแกะเจ้า เผาแล้วก็เอามาแกะ ก่อน บ่ใส่เกลือเน่อ จะใส่อันน้ำป๋ากับรสดีเจ้า ใส่รสดีไปก่อนหน้อยเนาะ กั๋นกระเด็น เอารสดีเนาะ ใส่รสดีหน้อยนะเจ้า เม็ดมะม่วงนี่มันก็จะออกรสชาติมันๆ หวานๆ เจ้า แรกๆ ก็บ่เกยกิ๋นหรอก เปื้อนมันต๋ำมา ต๋ำหื้อกิ๋นเจ้า เออ ฮู้สึกว่ามันลำดีอะ ดีมากเลย บ่อ้วนตวย กิ๋นน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเจ้า กับผักเยอะๆ เนาะ คนไหนชอบผักต้มก็ผักต้ม ผักนึ่ง ผักสดได้หมดนะเจ้า คนไหนบ่ชอบไอ้เผ็ดก็ใส่แต่พริกหยวก ถ้าคนไหนชอบเผ็ดก็ใส่พริกจินดา ไอ้เขียวๆ นะเจ้า ดิบๆ นะเจ้า เอาไปจี่ไฟเหียก่อน ถ้าคนตี้ขี้คร้านดังไฟ บ่ได้ดังถ่านก็เอาไปคั่วกับกระทะก็ได้นะเจ้า เอาไปหนาบกับกระทะ นี่ถ้าจะเผ็ดอยู่นะ เพราะว่าถ้าน้ำพริกบ่เผ็ดก็ต้องกิ๋น รู้สึกว่ามันเลี่ยนๆ เจ้า น้ำพริกนี่ต้องเผ็ดหน่อย มันจะออกมาขาวโจโก้ กลิ่นเผ็ดก็บ่ค่อยมีนะ ดมสักคกคือดูตวย <laughs> ดมสักคกคือดูตวยเจ้า อ้าว ตำพริกละเอียดแล้ว ตำพริกกับหอมละเอียดแล้ว ก็เอาใส่เม็ดมะม่วงไปนะเจ้า นี่ กวาด พ่อเคยกินไหม
ยังไม่เคยเจ้า
ไม่เคยเหรอ
เจ้า
เดี๋ยวลองนะ กินกับแตงอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวจะลองดู
น่าจะอร่อย อร่อย
บีบมะนาวไหมเนี่ย
ก็เคย ไม่บีบมะนาว
ไม่บีบเหรอ
มันจะออกรสชาติหวานๆ มันๆ จ้ะ
<laughs>
บ่ใส่เกลือดีกว่ามันเค็ม ใส่น้ำป๋ากับใส่รสดี ชอบน้ำป๋านี่มันหอมดี แล้วก็ซอยผักชี เนี่ยเจ้า ซอยผักชีใส่ไปเลยเนาะ มันจะหอม ผักชีนี่เจ้า ซอยผักชีนี่ตำไปเลย ใส่น้ำป๋าไปเลย เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่เกลือ ใส่น้ำป๋าไปเลย แซ่บๆ ใผจะใส่เกลือก็ใส่ได้นะเจ้า แต่ป้านงบ่ชอบ ป้านงชอบใส่น้ำป๋านี่ เครื่องปรุงเครื่องหยังเฮาก็ มันมีแค่นี้แหละเจ้า มันก็บ่มีหยังนัก ทำง่ายแต่รสชาติอร่อยเด้อ หอม อร่อย ขนาดใส่รสดีหน้อยเดียวนะ หอม ลำแต๊ๆ เจ้า เปื้อนๆ ลองเอาไปทำดูนะเจ้า ลองเลยเจ้า ใผบ่เจื้อลองเลย อันนี้ก็เปื้อนทำหื้อกิ๋นเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็เลย นี่ทำเตื้อตี้สองแล้วเจ้า เมื่อก่อนบ่ได้ทำยูทูบดิ ทำไอ้ต๋ำเนี่ย ต๋ำกิ๋นเนี่ย แต่ทำยูทูบครั้งแรกนี่ ต๋ำเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเจ้า ลำเวอร์ โอ้ย เหมาะ หอม บ่ใส่น้ำเลย หอม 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 หอมมันๆ โอ้ บ่เผ็ดเต้าใด เฮาเอาใส่น้ำปลาหน่อย นี่ขนาดใส่พริกอันนั้นไปนะ บ่เผ็ดนะเจ้า เปื้อนๆ เอาลองไปทำดูเน่อ เพราะว่ากิ๋นน้ำพริกเม็ดมะม่วงนี่ มันบ่อ้วนตวย
หาตั๋วต่อบ่ได้กะ
ฮะ
หาตั๋วต่อบ่ได้ เอามาเม็ดมะม่วงกะ
เจ้า มันจะคล้ายๆ กั๋น มันจะคล้ายๆ กั๋น อะหยังก็เปิ้นฮ้องติ้งตางหรือว่าอะหยังได้ก็ เออ กะเอาอีกกะ
สมมุติ
สมมุติ สมมุติเอา
สมมุติว่ามันเป๋นตั๋วต่อก็แล้วกั๋นเนาะ
อ๋อ มันจะคล้ายๆ ตำต่อ
แต่พ่อก็บ่เคยกิ๋นนะตั๋วต่อ
จริงๆ แม่ก็ไม่เคยกิน
อันนี้กิ๋นกับผักอะหยังพ่อง
เนี่ย นี่ส่วนมากเขาจะกินกับแตงกับอะไรนี่นะ ถ้าจะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ
ผักลวกกะ
ชิม ชิม ชิมดิ ชิมดิ
เอาไว้กิ๋นกับข้าว
นี่เจ้า มันจะออกอี้เนี่ย บ่ใส่น้ำนะเจ้า รสชาติจะมันๆ หวานๆ เจ้า เนี่ย เผ็ดก็พอดีเจ้า เค็มก็พอดีเจ้า ลำ กิ๋นกับแตง กิ๋นกับผักกาด กิ๋นกับถั่ว กับอะหยังเนี่ยเจ้า เหมาะ สอดๆ ได้แล้วนะเจ้า น้ำพริกมะม่วง น้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ มันจะคล้ายๆ กับตำน้ำพริกต่อ แต่เฮาก็บ่เคยกิ๋นน้ำพริกต่อ มันจะได้ เจ้า คลิปนี้ป้านงก็ลาไปก่อนนะเจ้า คลิปตำน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ